Forza สามห้าศูนย์ ไล่ข้าง cam และเป็นโฉมใหม่ ใส่กล่อง Octane Max วัน สายไฟตรงรุ่นไม่ต้องตัดต่อสายไฟดูดิ ว่ามันจะขึ้นมาสักกี่ม้าจากรถเดิมๆ หลายคนชอบถามอีกว่าติดกล่องแล้วได้อะไร กล่องมันก็คือเพิ่มความสมบูรณ์ให้กับเครื่องยนต์ครับ ในรถที่ modify หรือจะรถเดิมก็ตามนะครับ เวลาเราปรับจูนน้ำมันไฟจูนระเบิดเป็น standalone เนี่ย เอาง่ายๆเริ่มต้นด้วยตัว tuner เอง มันจูน real time เราสามารถเช็คได้ตลอดเวลาในการปรับจูนอ่ะเดี๋ยวเราลองดูก่อนปัญหาเดิมๆเป็นยังไง แล้วลองวัดแรงม้าเดิมๆที่เขาจูนกล่องหลักมาก่อนนะครับว่ากี่แรงม้า อันนี้จูนเสร็จเรียบร้อยนะครับ เทียบกราฟให้เลยกราฟเส้นสีบางอันนี้คือแรงม้าเดิมที่ที่เขาทำมาเนาะยี่สิบหกจุดแปดห้าแรงม้าแล้วก็จูนเสร็จกราฟเส้นเข้มนะครับ สามสิบจุดหนึ่งหกแรงม้า เมื่อกี้ออกไปลองขี่แล้วเป็นไงบ้างพี่
Smooth กว่าเดิมอ่ะมันมันมันให้ feeling ที่มันแบบขยับแล้วก็ออกไปแบบลื่นๆนุ่มๆไม่ใช่ว่าแบบต้องแบบเค้นแล้วค่อยอะไรเงี้ย feeling มันมันมันไม่เหมือนเดิมอ่ะก่อนก่อนมาแต่ตอนนี้คือโอเคเลยครับ
โอเคครับ ได้ขอบคุณครับพี่ครับ